พวกรัฐมนตรีพวกนักการเมืองเนี่ย ถ้ามันไม่ทะเลาะกันเนี่ยนะเราจะไม่รู้ความจริงเลย ถ้าพวกนี้ไม่ทะเลาะกันนะ เราจะไม่รู้เลยความจริงแม่งเป็นยังไงเพราะว่าอะไรป่ะไปถามก็บอกว่าไม่มีไม่มีเรื่องนี้ไม่มีหรอกไม่มีหรอก เออไม่มีหรอกหรือว่าโอ้ยังไม่ได้รับรายงานไม่มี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 หรือบอกว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย มึงจะไม่รู้ความจริงเลย เจอคำตอบแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเวลาจะปรับคอรมอเนี่ยก็คือมันทะเลาะกันแล้วคือแย่งตำแหน่งรัฐมนตรีกันแล้วคุณจะรู้ความจริงแล้วเช่น ภูมิธรรมบอกว่าตอนที่ไปกินช็อกมิ้นช็อกมิ้นกันเนี่ยไม่ได้คุยเรื่อง การแบ่งกระทรวงเรื่องการเรื่องกระทรวงนะเพราะว่าคุยกันเรื่องนโยบายเรื่องการทำเพื่อประเทศชาติรวมกันรวมกันเนี่ย อนุทินก็ตอบกลับมาทันทีว่า ถ้าไม่คุยเรื่องกระทรวงเนี่ยคุณคิดว่าผมจะได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไหม รัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยคุณคิดว่าเขาจะให้ผมไหมถ้าไม่คุยคุณเห็นไหมมันต้องมีคนหนึ่งพูดจริงมีคนหนึ่งพูดโกหก